สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกุ๊กกูกูรูบอลอ่ะอยู่กับผมกังปืนโตนะครับผม
กุ๊ก
ครับ ผมมาร์คสุรเดชครับ
ผมมูเซลโบ๊ทครับ
ครับผมก็ก้าวเข้าสู่วันที่ 11 นะครับของ
ครับผม
ฟุตบอลโลก 2018 ที่ประเทศรัสเซียนะครับ ก็ยังอยู่กับรายการของเรากับกุ๊กกูกูรูบอล
ใช่เลย
มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นในฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็วันที่ 11 เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นกันที่คู่ของอังกฤษ
โอ้โห ขวัญใจของแฟนบอล
ขวัญใจแฟนบอลชาวไทยเลยนะครับผม
ครับ
พบกับปานามา
ครับผมเดี๋ยวขึ้นไปเต้นแป๊บหนึ่งนะครับ
นั้นเพลงพี่
<laughs> อ๋อนั่นเพลงนะครับผมอ่ะย้อนรอยสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผม
ครับ
ครับ
สรุปถึงคู่อื่นๆ เท่าที่เราจะบอกได้
ใช่
นะครับผมก็คือทีมอย่างรัสเซียในกรุ๊ป A เนี่ยก็โอกาสเข้ารอบเนี่ยแทบจะสดใสเรียกว่า
กับอุรุกวัย
เข้ารอบไปเลยดีกว่าอุรุกวัยนะครับในกรุ๊ป
ใช่ครับ
A เนี่ยก็น่าจะเป็น 2 ทีมนี้แหละ ส่วนใครจะเป็นที่ 1 ที่ 2 เนี่ยก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับส่วนกรุ๊ป B เนี่ยก็คือยังได้ลุ้นอยู่ 3 ทีมนะครับ ก็คือสเปนโปรตุเกสแล้วก็อิหร่าน
ครับ อืม
อิหร่านจากเอเชียเนี่ยก็ยังเล่นดีนะ ผมว่าเล่นดีนะ
เหนียวแน่น เหนียวแน่น
แต่ว่าจังหวะที่เสียประตูที่แพ้สเปนไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าเสียดาย
ครับ ใช่
ครับ
แต่ก็ถือว่าไม่เลวนะฮะ2นัด3คะแนนสำหรับลูกทีมของคาร์ลอส เครอสนะครับ
ก็เหมือนกับว่าไปทำเขาไว้นะครับ ก็เลยโดนเขาทำกลับ
ใช
นะก็ต้องบอกว่าทางศูนย์หน้าของสเปน
่ คอสตา
คอสตาก็เป็นครบเครื่องอ่ะผมว่าเป็นศูนย์หน้าที่ครบเครื่องคือเมื่อไหร่ที่เขาลงสนามเนี่ยก็บอกเลยว่าก็ถือว่าเป็นศูนย์หน้าอันตรายคนหนึ่ง
ครับ อืม น่าคิดเหมือนกันนะว่าตอนซีซั่นที่เนี่ยคุณบดตอนที่คอนเต้ไม่ใช้เขาไง
ครับผม
แล้วมีส่วนที่ทำให้เชลซีฤดูกาลที่ผ่านมาคือย้อนไปถึงในพรีเมียร์ลีกเนี่ย
ครับผม
ประสบปัญหาในเรื่องของการที่จะป้องกันแชมป์ได้เหมือนกัน
ขาดแคลนศูนย์หน้า
เออคือมีแล้วไม่ยอมใช้แล้วมันเป็นเรื่องพัวพันเรื่องการย้ายทีมตอนนั้นด้วย
ขาดแคลนประตูอ่ะพูดง่ายๆครับผม
ครับผม
ครับ
ก็ลุ้นกันนะครับผมก็ส่วนกรุ๊ป C ก็ฝรั่งเศสเดนมาร์กออสเตรเลียเปรูก็น่าจะเป็นฝรั่งเศสเดนมาร์กออสเตรเลียเนี่ยที่ลุ้นกัน
ครับ อืม มี6กับ4คะแนนสำหรับฝรั่งเศสเดนมาร์กออสเตรเลียมี1 คะแนนนะฮะครับ
ครับผม นะครับกรุ๊ป D โครเอเชียไอซ์แลนด์อาร์เจนตินาไนจีเรียก็โครเอเชียเนี่ยน่าจะสดใส
ครับผม
อืม
หลังจากที่ถล่มอาร์เจนตินามานะครับซึ่งก็ถ้าถามผมในฐานะคนที่เชียร์อาร์เจนตินาเนี่ยก็อยากพูดเรื่องนี้
ครับ
ครับ
นิดนึงก็คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทางโค้ชเขาชื่ออะไรนะครับ
ฮอเก้ซัมเปาลี่
ฮอเก้ซังเปาลี่
ซัมเปาลี่นะฮะ
นะครับไม่อยากจะจำชื่อเลยจริงๆพยายาม
ครับ <laughs>
จำชื่อนะแต่แบบไม่อยู่ในหัว เพราะว่ามีความรู้สึกว่า เขาอีโก้เยอะอะแล้วเปลี่ยนแผนบ่อยมาก
อืม ครับ
นะครับจริงๆตอนที่ก่อนที่อาร์เจนตินาจะลงเตะกับทางโครเอเชียเนี่ยประกาศแผนการเล่นออกมาว่าเป็น 3-5-2 เนี่ยก็รู้สึก
อืม
ครับ
ว่าโอ้โหหลังโล่งเลย แล้วทางโครเอเชียเนี่ยต้องบอกว่ากลางของมาดริดกับบาร์ซ่ามันเล่นคู่กันอะ
ครับ
ฮะ
ความแข็งแกร่งมัน
ลาคิติชกับโมริชนะ
ครับผม
ครับผม
นะฮะบอส
มันเหนียวแน่นนะพี่มาร์ค
ใช่
ก็ต้องบอกว่าก็ถ้าอาร์เจนตินาจะกลับบ้านก่อนเนี่ยก็ ไม่ต้องสงสัยหรอก
แอบน้ำตาตกในหรือเปล่าถามจริง
คือถึงแม้ว่าทางไอซ์แลนด์จะ ผลของคู่ไอซ์แลนด์จะชนะไนจีเรียหรือว่าเสมอหรือแพ้เนี่ย
ๆครับ
อาร์เจนตินาก็ยังต้องลุ้นอยู่ดีถ้าทางไอซ์แลนด์ชนะเนี่ยนะครับ ก็น่าจะ
โอกาสก็
ยาก
ก็โอกาสน้อย
น้อยน้อย
เพราะว่าเราดูที่ประตูได้เสีย
ใช่ใช่แล้วแถม
ฮะ
นะครับ
อาร์เจนเกมสุดท้ายเนี่ยต้องไปพยายามยิงไนจีเรียเยอะๆนะฮะแล้วก็ลุ้นให้ผลคู่โครเอเชียกับไอซ์แลนด์เนี่ยมีผลแพ้ชนะด้วยเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบอยู่
ใช่ อ่ะ
ใช่
กรุ๊ป E ก็เซอร์เบียบราซิลสวิตเซอร์แลนด์คอสตาริกา นะครับผมก็
จริงๆกรุ๊ปนี้นี่ก็ยังไม่แน่นะคุณผู้ชม
ต้องลุ้นกันว่าเป็นยังไงนะครับผม
ครับ ใช่
ทาง กรุ๊ป F กรุ๊ป G ก็เหมือนกันนะครับผมอ่ะงั้น
ครับ
กรุ๊ป H ก็เหมือนกันนะครับเรามาคุยกันถึงเรื่องของวันนี้เลยที่กรุ๊ป
ใช่
G นะครับก็คือ
ครับ
ครับผม
ทาง อังกฤษเจอกับปานามา
ฮะ
พี่มาร์ค มองว่ายังไงบ้างครับผม
คืออังกฤษเกมแรกคุณบอสคุณกังคุณผู้ชมต้องบอกว่าหืดจับจริงๆนะแฮร์รี่เคนเนี่ยทำ2ประตูนะฮะคุณผู้ชมในเกมแรกก็ถือว่าปลดล็อกตัวเองด้วยจากการที่เป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกมา2ฤดูกาลติดแต่ว่ากับยูโร 2016 รอบสุดท้ายนะยิงไม่ได้เลย
ครับผม
ดังนั้นครั้งนี้เนี่ยเขาเริ่มทำได้และเป็น3แต้มสำคัญประเดิมสนามเจอกับปานามาซึ่งเกมแรกเนี่ยหลายๆคนมองว่าโอ้โหน้องใหม่ทีมนี้ไม่มีอะไรเลยไง
ครับ
มีก็เพลงจากอะไรนะ <laughs> ปานามาเมื่อกี้มีแหม่มปานามาบ้านเราอย่างนี้แต่ว่าดูแล้วนี่สงสัยครั้งนี้ปานามาผมว่าน่าจะเป็นแค่เขาเรียกว่าไม้ประดับอะ
ปานามา ครับผม
ครับผม
นะครับเกมนี้ถ้าโดนต่ำกว่า2นี่ถือว่าอังกฤษ ผิดพลาดเองนะในความรู้สึกของผมนะคือไม่ได้ว่าคือฟุตบอลจริงๆมันไม่ใช่มีอะไรที่มันแบบง่ายดายขนาดนั้นแต่ว่า
ครับผม ครับผม
ถ้าเราเปรียบเทียบความสามารถแล้วก็ขุมกำลังที่มีอยู่ผมยังเชื่อว่าทีมของเกเรตเซาเกตน่าจะผ่านได้ครับผมเกมนี้
ครับผม
ครับผม
อ่ะคุณโบ๊ทครับ
โอ้ยแน่นอนครับอังกฤษ
ปานามา
<laughs> อังกฤษดีกว่าครับ
อ๋ออังกฤษดีกว่าอังกฤษปานามาถ้าอังกฤษไม่สามารถที่จะชนะปานามาได้
ครับ
ผมบอกเลยว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในบอลโลกครั้งนี้
ยาก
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 อืม
คือด้วยความที่อย่างที่บอกครับว่าเราไม่มีศูนย์หน้าอย่างแฮร์รี่เคน
ครับ
มานานแล้วในทีมชาติอังกฤษ
ครับ
ใช่
ตั้งแต่ยุคอลันเชียเลอร์
ฮะ
โอ้โหยูโร96นู่นน่ะ
ครับ
นะฮะคุณโบ๊ท
นะครับคือเราก็จะไม่เห็นศูนย์หน้าที่แบบว่าพลังเยอะแล้วก็แบบแข็งแกร่ง
ครับ ใช่
ที่แบบพร้อมที่จะบดคู่ต่อสู้ไปทุกเมื่อเนี่ยเราไม่เห็นอังกฤษเนี่ยมีศูนย์หน้าแบบนี้มานานแล้ว
ครับ
ถือว่าเขายิงได้ทุกรูปแบบนะ
นะครับ ใช่
ฮะ
อืม
นะครับแล้วคือยิงไกลก็ได้
ถูกที่ถูก
ฮะ
มงก็ได้เท้าก็ได้
เวลา
ฮ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ขออนุญาตเสริมนิดนึงว่าตอนยูโร 2016 เนี่ยก็โดนรอยฮอดสันตอนนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
จับไปเป็นคนเปิดลูกเตะมุม จนโดนสื่อกับแฟนบอลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เลยนะฮะว่าเฮ้ยคุณเอาศูนย์หน้ามาเปิดลูกเตะมุม
ใช่แล้วทำไมไม่เอาศูนย์หน้ามา
ฮะ
คือทำได้ทุกอย่างอ่ะ
คือ ความสามารถเยอะก็จริงแต่ว่าก็ต้องใช้ให้ถูกที่เพราะว่าเราก็มีคนอื่นเหมือนกันทางอังกฤษก็มีคนอื่นเหมือนกัน
ใช่ครับ อืม
ฮะ
นะครับผมผมก็มองว่าอังกฤษเนี่ยก็น่าจะชนะได้จริงๆถึงเวลาที่
ครับ อืม
ต้องระเบิดฟอร์มอ่ะ
ครับ
คือก็น่าจะต้องชนะขาดไปนะถ้าถามผมนะครับผม
อืม ผมเสริมนิดนึงก็คือวันที่เล่นกับเบลเยียมเนี่ยปานามามีเรื่องของระเบียบวินัยเยอะ คือบางครั้งทำฟาวล์แบบ
อืม
ไม่ควรไปทำฟาวล์โดนไป 5 ใบเหลืองเฉพาะเกมกับ
อืม
เบลเยียม
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกมนี้เนี่ยเล่นแบบโดนพวกสเตอร์ลิงหรือว่าพวกตัวที่มีความเร็วจัดๆหรือแม้กระทั่งแฮร์รี่เคนเองเดเล่อาลี่เนี่ยเลื้อยทำเกมเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะเสียฟรีคิกเสียฟาวล์ระยะอันตรายแล้วก็นำไปสู่การเสียประตูด้วย
ครับผม
ครับ
ก็ต้องเดาใจแกเรธ เซาธ์เกตนะ
ครับผม
ว่าการที่เล่นกับปานามาเนี่ยจริงๆมีศูนย์หน้าอีกคนหนึ่งที่จี๊ดจ๊าดเลยก็คือ
อ่า
วาร์ดี้
บาร์ดี้
แต่ก็ดูเหมือนจะชอบแฮร์รี่เคนมากกว่าครับ
นะครับผมก็ต้องติดตามกันนะครับคู่ที่2ก็คือเอเชีย นะครับผมญี่ปุ่นของเราเจอกับเซเนกัลอันนี้ชนะมาทั้งคู่
ครับ ใช่
นะครับผมในนัดแรก
ครับ
ซึ่งใครชนะนัดนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าโอกาสเข้ารอบแทบจะ 100% ละ
ครับ
นะครับเพราะว่าก็ มีถ้าชนะก็มี6คะแนนคือเสมอเนี่ยยังต้องไปลุ้นนัดสุดท้ายเพราะว่าโปแลนด์เนี่ยก็
ใช่
อยากจะเบียดขึ้นมาโปแลนด์โคลอมเบียคือคู่นี้เนี่ยในช่วงแรกที่เรามองเนี่ยเรามองว่าโปแลนด์กับโคลอมเบียเนี่ยน่าจะ
ชนะมากกว่า
ชนะ
ใช่ คู่เนี้ยถือว่า
มากกว่า
ในกลุ่มเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่พลิกล็อกเลยนะหักปากกาเซียนกัน
พลิกล็อกเหมือนกันนะครับผม
ครับ
สำหรับกลุ่ม H นะก็เรียกได้ว่า4ทีมเนี่ยก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
นะครับทั้ง4ทีมแล้วก็ชนะต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยในนัดแรกเนี่ยโคลอมเบียเนี่ย
เหลือ10 คนด้วย
นักเตะเขาเนี่ยทำเพื่อนเหนื่อยเลยนะ
ครับ
ฮะ
อยู่ดีๆก็กระโดดขึ้นมากลางแขน แล้วจริงๆก็มีหลายกระแสเหมือนกันนะครับว่า
ฮะ
น่าจะให้ใบเหลืองก็พอเพิ่งจะเตะไป2นาที
คือผมมีความรู้สึกว่าครั้งเนี้ยผู้ตัดสินไม่รู้ไปโดน brief มาโดยหรือเปล่า โดยทาง fifa นะฮะ
ครับผม
อาจจะเป็นหัวหน้าผู้ตัดสินก็คือเปียร์ลุจิคอลิน่าอดีตผู้ตัดสินดังนะฮะคุณโบ๊ทคุณกังว่า
อันนี้คุณบดน่าจะคุ้นอยู่คอลิน่านะครับผม
ครับผม
นะฮะเจ้าหัวหลอดไฟส่วนใหญ่บ้านเราจะเรียกแบบกรรมการหัวหลอดไฟ
เจ้าหัว อันนี้เฮียบ
วิ่งกันแสบตาเลย
อืม
<laughs>
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคือเขาไปย้ำเน้นเนี่ยตั้งแต่เรื่องไอ้ที่ว่ายกธงไม่ยกธงอะไรประมาณแบบนั้นมัน
ครับผม
ครับผม
เลยทำให้ผู้ตัดสินผมว่าค่อนข้างจะแบบกลายเป็นเหมือนกับว่าเกอเกรงจุดโทษเยอะมากนะ
เกร็ง
ครับ
ครับไหนจะมีเรื่อง VAR ที่จะมาทำหน้าที่คล้ายๆเหมือนกับเป็นตาวิเศษอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ผมว่าผู้ตัดสินครั้งเนี้ยพยายามจะเป๊ะพยายามจะให้อยู่ในระเบียบให้อยู่ในกรอบ
ครับผม
ครับผม
ให้เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดเพราะว่าก็น่าจะ
มากที่สุด ใช่ใช่
กังวลเรื่องของกระแสสื่อที่แบบโหมหลังเกมว่ามีเกิดเหตุการณ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะไหนๆก็ใช้
ครับ อืม ใช่
VAR แล้วแต่ก็อีกนั่นแหละว่าจังหวะไหนที่
ใช่
ผู้ตัดสินปล่อยผ่าน
ก็คือผ่านเลยนะ
ไม่มีสิทธิ์ที่นักเตะจะมาขอดู VAR เหมือนกีฬาอื่นๆ
อืม challenge ขอดู VAR เทนนิสเขามีฮอกอายไงคุณโบ๊ทคุณกางเขามีขอ
มัน ใช่
challenge อะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือเทนนิส
หมดสิทธิ์นะฮะ อเมริกันฟุตบอลอะไรพวกนี้อืม
วอลเลย์บอล ทุกอย่างมีขอดูหมด
ครับ
ครับ
ใช่
ทางนักเตะทางโค้ชสามารถขอได้แต่ฟุตบอลเนี่ยคืออยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินคนเดียว
ครับ
ครับผม
นะครับผมอ่ะก็คุณโบ๊ทมองว่าญี่ปุ่นเซเนกัล เป็นยังไงบ้าง
ก็ครั้งที่แล้วผมบอกไปแล้วว่าผมมาสายเอเชีย
อ๋อ
อืม
ฮะ
มาสาย AV อยู่แล้ว
ชัดเจนชัดเจน
ชัด <laughs> อันนี้ชัดเจนครับ
<laughs> แบ่งกันบ้างก็ได้นะถ้าของเหลือเนี่ยแบ่งกันมา
ครับผม
ก็
ครับ
ครับ
อย่างครั้งที่แล้วก็สถิติของโคลอมเบียเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยครับ
ครับ
เขาเจอกันมา3ครั้งล่าสุด ญี่ปุ่นไม่เคยเอาชนะโคลอมเบียได้เลยแต่ครั้งนี้ญี่ปุ่นพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าทีมเขาก็พร้อม
อืม
ในทัวร์นาเมนต์นี้เหมือนกัน
ครับ
ครับผมว่าคิดว่าเกมเนี้ยญี่ปุ่นก็จะสู้กับเซเนกัล ได้แบบ มันแน่นอนครับ
อืม นะก็ดูแล้วก็ผมก็ต่อเลยแล้วกันนะ
ครับผม
ครับผม
ต่อจากคุณโบ๊ทเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมว่าผมก็มองว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่แบบสูสีแล้วก็สนุกมากๆเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเก็บชัยชนะด้วยกันมานะในเกมแรกก็
ฮะ ครับ
คือชัยชนะของญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะต้องบอกว่าโชคดีด้วยที่ว่าซานเชสของโคลอมเบียเนี่ยโดนไล่ออกไปตั้งแต่ต้นเกมเลย
ใช
ครับผม่
นะครับแล้วก็พวกเขาเองโดนไล่ตีเสมอก่อนจะจบครึ่งแรกแต่ก็ยังฮึดได้ประตูชัยนะครับจากโอซาโกะนะฮะในช่วงครึ่งหลังนะครับก็เก็บ3คะแนนแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องชมโค้ชเขาซิเซ่
ครับผม
ครับผม
เขาได้รับความชื่นชมเยอะเลยนะทั้งการแต่งตัวบุคลิกของแกทรงผมแบบ
ครับ
dreadlock อะไรอย่างนี้นะเท่
เท่
อืม
มากเท่มากนะแล้วก็บวกกับความสามารถของนักเตะในสนามก็เชื่อว่าเกมนี้ชิงไหวชิงพริบกันนะครับไม่ง่ายเหมือนกันที่ญี่ปุ่นจะเอาชนะเซเนกัลได้นะฮะ
ครับ
ถ้าผม
กลับกันผมก็ว่าเซเนกัลเองก็ไม่ใช่ว่าจะชนะญี่ปุ่นได้ง่ายๆเหมือนกัน
ใช่ครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยโค้ชของทางเซเนกัลเนี่ยเป็นโค้ชที่มีค่าตัวน้อยที่สุด ในการคุมทีมค่าเหนื่อย
<laughs> หมายถึงค่าเหนื่อยใช่ไหม ค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์
ค่าเหนื่อยคุมทีมฟุตบอลโลกในครั้งเนี้ยทั้ง
ครับ
ครับ
32ทีมเนี่ยน้อยสุด
ฮะ
เออ
แต่ทำผลงานนัดแรก3 คะแนนนะ
ทำผลงานเนี่ยถือว่าดูดีเลยทีเดียว
ต้องไปปลดซัมเปาลี่เนี่ยแหละเพราะว่าดูถ้าเทียบกันเนี่ย
<laughs> โอ้อย่าไปพูดถึงชื่อนี้เลยครับผม
ครับ
ครับ
คู่นี้ผมว่าเสมอ
อ่ะ อืม น่าจะ ได้ลุ้นน่ะญี่ปุ่นนะครับผมก็นิชิโนะก็ถือว่าทำทีมต่อจากโค้ชคนก่อนนะครับผมทาง วาฮิดฮาริสฮอดดิสได้ดี
ฮาริฮอสซิส
ฮอสซิสฮอสซิส
ฮาริฮอสซิสชื่อแกอ่านยากนิดนึงครับ
ฮาริฮอสซิส ก็ถือว่าทำทีมได้ดีส่วนเซเนกัลเนี่ยก็ ทำผลงานได้เซอร์ไพรส์พอสมควร
อืม ใช่
นะครับลูกที่เสียประตูของญี่ปุ่นในเกมแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเสียศูนย์เหมือนกันนะ
ครับ
โดนฟรีคิกของ
แล้วท้ายครึ่งแรกด้วยนะฮะ
โคลอมเบียที่เป็นแบบยิงลูกเลียดเข้าไป
ครับ
อันนั้นก็ถือว่าเป็นเทคนิคแต่ว่าสุดท้ายก็ยังบดกลับมาชนะได้ก็ถือว่าใช้ความได้เปรียบจากจำนวนผู้เล่นที่เยอะกว่าโคลอมเบียแล้วก็ต้องบอกว่าโคลอมเบียเนี่ยคือเปกามันเนี่ยโชคร้าย
ใช่ ครับ อืม
คือเสียฮาเมสโรดริเกสไปก่อนที่จะลงแข่ง
ครับ
ไม่นานเพราะฟิตไม่ทัน
อืม
ก็ต้องมาลงเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็มา
เปกมันนี่ก็เป็นกุนซือชาวอาร์เจนตินาใช่ไหมคืออะไรที่เป็นอาร์เจนตินาเนี่ยคุณโบ๊ทผมดูแล้วผมว่าอีแร้งเกาะนะอีแร้งเนี่ยบินมาเกาะ
ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีในบอลโลกที่รัสเซีย
ตอนนี้อะไรที่เป็นอาร์เจนเนี่ยจะอาเจียนหมดตอนนี้ครับผม
นะครับผมก็มองว่าเสมอเหมือนกันจริงๆก็คิดว่าส
นะเฉือกันไม่ลง
องทีมเนี้ยดูแล้วพอๆกัน
ใช่
ก็อยู่ที่ว่าใครจับจังหวะได้ดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าถามผมว่าเหนือกว่าเนี่ยผมว่าเซเนกัลเหนือกว่านะมีอาจจะมีด้วยนักเตะอย่าง
คืออาจจะด้วยประสบการณ์ความแข็งแกร่งนะ
ศูนย์หน้าลิเวอร์พูล
นั่นไงยอดศูนย์หน้าซาดิโอมาเน่
มาเน่คือผมว่ามาเน่เนี่ยเขาลงมาเนี่ยแล้วเขาทำอะไรได้
ครับผม ใช่
คือถ้านักเตะญี่ปุ่นตามไม่ทันเนี่ยผมว่ามีโอ
มีสิทธิ์ฮะ
กาสที่เซเนกัลเนี่ยพอนำก่อนแล้วเขาอาจจะเทมาทางเซเนกัลเลยก็ได้มีโอกาสคือถ้าถามว่าเหนือกว่าเนี่ยคือเซเนกัลเหนือกว่านิดๆขี่อยู่นิดๆแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
ผลออกมาเนี่ยด้วยพลังซามูไรแล้วเขาก็ไม่อยากเสียแต้มหรอกนัดเนี่ยผมว่ามี1คะแนนเนี่ยอุ่นใจไปทั้งคู่เพราะว่านัดสุดท้ายเนี่ยญี่ปุ่นยังต้องไปเจอกับทาง
อืม
โปแลนด์
ใช่ก็ยากนะก็ยังยากนะ
ก็โปแลนด์ก็ถือว่าเคี่ยวเหมือนกันน่ะแล้วพลิกแพ้มาก็ต้องลุ้นกันนะครับผมอ่ะ
ครับ อืม อ่ะผมมีเกร็ดนิดนึงนะครับเกร็ดขอเสริมให้กับคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะก็คือ ญี่ปุ่นกลายเป็นชาติแรกจากเอเชียที่เอาชนะตัวแทนจากอเมริกาใต้ได้อันนั้นคือผลพวงจากเกมแรกที่ปราบโคลอมเบียมานะก่อนหน้านี้เนี่ยเอเชียเจอกับอเมริกาใต้เนี่ย18
อ่า ครับผม
เกมเอเชียเนี่ย เสมอ3แพ้ไป14อ่ะคุณโบ๊ทคุณกังคุณผู้ชมนะฮะ
โอ้โห
แล้วก็เคสเกะฮอนดะซึ่งบอกว่าที่ถูกเรียกมาติดเนี่ยอายุอาจจะเยอะแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เท่ากับว่าแกกลายเป็นผู้เล่นของญี่ปุ่นคนแรกที่แอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูได้ในฟุตบอลโลกถึง
ครับ
3 สมัย
อืม
2010 2014 นะฮะแล้วก็ 2018 นะฮะก็เป็นเกรดเล็กเกรดน้อยครับผม
ครับผม คือถ้าเทียบกันในปีนี้ก็ต้องบอกว่า อิหร่านที่ทำผลงานดีในนัดแรก
ครับ
พอมานัด2ก็แพ้ เราก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าญี่ปุ่นซึ่งชนะมาในนัดแรก
อืม ครับ
นัดนี้จะเป็นยังไงนะครับอ่ะคู่สุดท้ายของวันนี้ก็คือโปแลนด์กับโคลัมเบีย
อืม ครับ
อันเนี้ย0คะแนนทั้งคู่ดังนั้นนัดเนี้ยผมว่าใส่กันไฟแลบแน่นอนไม่มีอุดเพราะว่าต้องการ3คะแนนทั้งคู่
ใช่ โอ้โห
ครับผม
แล้วคือสถิติเนี่ยมันฟ้องด้วยคุณโบ๊ทคุณกังนะว่า 19 เกมที่ผ่านมาเนี่ยรวมถึงเกมที่เจอกับญี่ปุ่นเนี่ย
ครับผม
โคลอมเบียไม่มีเกมไหนที่คลีนชีทเลยในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย 19 เกมติดต่อกันแล้วที่ว่า
โดนหมด
ครับผม
คือต้องโดนคือไม่ว่าคุณจะชนะหรือคุณจะแพ้หรือคุณจะเสมอเนี่ยแต่ก็คือแบบมีประตูเกิดขึ้นหมดนั่น
โดนหมด
ครับผม
แปลว่าเกมรับของโคลอมเบียเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีแต่ว่ามีเกมรุกที่ดีเหมือนกับยอดทีมหนึ่งในเกาะอังกฤษก็ยิงเยอะเหมือนกันแต่ก็เสียเยอะ
ใช่ครับผม นั่นแน่นั่นแน่ <laughs> แล้วก็เป็นทีมที่ไม่ได้แชมป์อะไรด้วยใช่ไหมหรือเปล่า
ใส่เสื้อสีแดงๆ
อ่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
แต่ไม่ใช่แมนยู
นั่นน่ะ
อ่ะพี่มาร์คมองว่าโปแลนด์
อื้อหือจุปากเลยผมเมื่อกี้คือเสียดายอ่ะกลุ่มเนี้ยคือมันสูสีจริงๆแล้ว
โคลอมเบีย อืม
ผมกลัวด้วยว่าถ้าเกิดสมมติว่าเซเนกัลกับเนี่ยทางญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเขามีผลแพ้ชนะเนี่ย
ญี่ปุ่น
บางทีมันอาจจะทำให้คู่เนี้ยกดดันสุดๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่า
ถ้าเสมอนี่เหนื่อยเลยนะ
ใช่เหนื่อยอีกอ่ะนะฮะ
โอ้เพราะญี่ปุ่นไปเสมอนะสุดท้ายก็ลอยลำเลยใช่ไหมเพราะถ้าสมมติว่า
ใช่
มีผลแพ้ชนะมา
ครับ
แล้วคู่นี้เสมอกัน
อืม
นัดสุดท้ายก็ต้องไปตัดกัน
ญี่ปุ่นจะเจอกับโปแลนด์
ใช่
ฮะ
ใช่ไหม
แล้วก็เซเนกัลก็ไปเจอกับโคลอมเบีย
ครับ
ก็ถือว่าเล่นง่ายอ่ะ
ผมว่าเซเนกัลอาจจะเล่นแค่เสมอด้วยซ้ำถ้าสมมติว่าจะเอาแต้มแล้วเกิดสมมติว่า
โอ้ ใช่
ญี่ปุ่นเกิดไปมีแต้มกับโปแลนด์ด้วยอะไรประมาณแบบนั้นนะมันเลยทำให้ผมว่าคู่นี้คงใส่กันยับนะฮะ
อืม
ครับ
เพียงแต่ว่า ต้องดูความสมบูรณ์ของฮาเมสด้วย
อืม
นะครับว่าจะเป็นยังไงนะแล้วก็โคลอมเบียก็เป็นทีมจะว่าไปเนี่ยในรอบคัดเลือกผลงานดีกว่าอาร์เจนตินานะครับดีกว่าเปรูคือเป็นทีมที่ก็เป็นรองก็คือแค่บราซิลเท่านั้นเองอะนะผลงานก็พอฟัดพอเหวี่ยงกับอุรุกวัยที่ผ่านเข้ารอบด้วยกันมาแต่ว่าฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ย
อืม
ครั้งเนี้ยกับครั้งที่แล้วมันจะคล้ายๆกันก็คือถ้าฮาเมสเล่นได้และ top form เนี่ยโคลอมเบียก็มีสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบ 2แต่ถ้าเกิดฮาเมสไม่สมบูรณ์นะคุณ
ไปไกล
ครับ
โบ๊ทนะผมว่าก็เหนื่อยแล้วก็กลัวด้วยว่าเกมเนี้ยจะโดนทีเด็ดของโปแลนด์โดยเฉพาะเลวันดอฟสกี้นะซึ่งเ
เลวาน อืม
ครับ
กมแรกเนี่ยยังไม่ค่อยจะ เหมือนกับว่าแผงฤทธิ์เท่าไหร่นะผมยังเชื่อว่า
แผงฤทธิ์เท่าไหร่ อืม
อดีตดาวซัลโวรอบคัดเลือกทั้งของฟุตบอลโลกแล้วก็ของยูโรคนนี้น่าจะคลำเป้าเจอในเกมนี้แหละ
ทรงผมก็เท่มากเลยนะผม
ครับผม
ใช่ครับ แต่สุดท้ายแกก็ไม่ย้ายไปไหนนะก็ยังอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเหมือนเดิมนะตอนแรกลุ้นให้ย้ายทีมนะฮะ
<laughs> อืม ครับผม
ครับ
อ่ะก็
โปแลนด์ดีกว่านิดๆในมุมของผม
ครับผม
ครับ
คุณโบ๊ท
ของผมก็ สำหรับโคลอมเบียโคลอมเบียก่อนเลย
อืม
อืม
ก็ขาดกำลังสำคัญไปแต่รับ
ครับ
คาร์ลอสซานเชส
อืม
โดน
ซึ่ง
โดน
ใบแดงมี
ก็
ใบแดง
ผลนะฮะ
ผมว่ามีผลเห็นได้ชัดเลยครับ
อืม
ใช่
แล้วก็ส่วน ทางด้านโปแลนด์อันนี้ก็มีปัญหาทางด้านเกมรับเหมือนกัน
อืม
อืม
ซึ่งบอกได้เลยว่าแดนรับของเขาก็ รั่วนะ
ไม่ค่อยเหนียวแน่นเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่ครับ
ลูกทีมของนาวาก้าเนี่ยคือกลายเป็นว่าถ้าจะฝากความหวังไว้กับเชสนี่อ่ะ
ครับ
คุณโบ๊ทผมว่าก็ดูจะหนักแกเกินไปนะประตูจากยูเว่
ก็ยังไม่นิ่งพอที่จะ
อืม
แบกรับนั่นได้ครับ
เออ ใช่
ก็เกมนี้ผมคิดว่า น่าใส่กันแบบ ดุอะพี่ดูเดือดนะแลกกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
แลกกันนะฮะแลกกัน
ผมว่ายังไงก็น่าจะเป็นโคลัมเบีย
อืม
อืม
ฮะที่ชนะไป
ครับ
นะครับผมอ่ะก็ติดตามกันได้นะครับผมว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
มองต่างนะ หมอ
ครับ
เพราะว่า
โบ๊ทเขามองโคลอมเบียผมมองโปแลนด์
ฮะ
ครับผมนี่ก็เป็น3คู่ของวันนี้นะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราไป ติดตาม ผู้ชมทางบ้าน
ผู้ชมทางบ้านนะ
ดีครับ
ที่ทาง หมอโบ๊ทลงสนาม
ครับ
มีโผล่หน้าไปให้ผู้ชมเห็นด้วยไหม
อืม
อ๋อไม่
แต่งตัวไหม
ต้องลง
ได้มี
อ๋อไม่มี
ไปเองนะ
ครับไม่
อ่ะอ๋อ
ควรจะลงไปเองแล้วเอาชุดนี้ออกไปด้วยอ้าวผมว่าคนเนี่ย
เออใช่นะ น่าจะกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดกัน
ฮือฮาเลย
ไม่ครับที่ผมไปแจกซองพระป่าไง
เลยนะ เอาใจสอง
เอาบุญมาฝาก
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไป ชมความเห็นจากทางบ้านกันครับ
ครับ
ครับผม
เชียร์เบลเยียมค่ะ
เชียร์ทีมอาร์เจนตินาครับ
เชียร์รัสเซียค่ะ ญี่ปุ่นค่ะ
เยอรมันครับ
น่าจะญี่ปุ่นค่ะ เชียร์เอเชียด้วยกันค่ะ น่าจะชนะ
คิดว่าน่าจะเป็นทีมญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าเคยเชียร์ทีมนี้มาก่อนแล้วชนะด้วย
ญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นต้องชนะ
ญี่ปุ่นครับ ชอบ AV ชอบ AV
เราก็ชมความเห็นของทางบ้านกันไปแล้วนะครับผมที่คุณอุเซลโบสไปลงสนามมาแต่ไม่ยอมเผยตัวให้ประชาชนได้เห็นกัน
ครับ ครับผม
คือแต่งตัวธรรมดาไปใช่ไหมวันนั้นไม่แต่งเป็นหมอผีไป
ธรรมดาธรรมดาครับ โอ้แตกตื่นนะครับ
นี่ถ้าชวนผมไปด้วยนี่ผมใส่ชุดนี้ไปเลยนะ
ผมว่าคุ้มทั้งคู่ ตอนนี้เรื่องของพวกร่างทรงเนี่ยกำลังมาแรง
ฮะ
ผมว่าผมจะอยู่จัดรายการคนเดียว ถ้าสองคนนี้ออกไปพร้อมกันเมื่อไหร่นะเรียบร้อยเลยครับผม
ฮะ
ก็เข้าสู่ช่วงตื่นเต้นที่สุดในรายการกุ๊กกูกู
อีกแล้วนะ
ครับ
รูบอล
ครับ
นะครับก็คือช่วงพี่หังเสี่ยงทายเราตกลงกันว่าเราจะอัญเชิญมานะเพราะไม่รู้อยู่ไหน หลังจากที่ถูกบ้างผิดบ้างคนตามหากันเยอะเลย
ฮะ ใช่ช่วงนี้หนีจนป่วยนะ
คือ หนีจนป่วยเลยเหรอ
ฮะ
โอ้คือมีเพื่อนนะที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆรายการเนี่ยก็โพสต์ไปทาง YouTube Channel
อืม
ครับ
ทาง MixMaya
ฮะ
ตอนแรกที่ขึ้นเป็นป้ายข้างหลังไงครับพี่มาร์ค
ฮะ
คุณโบ๊ทคือเป็นกุ๊กกูกูรูบอล
ครับ
ครับ
เขาก็คิดว่าเฮ้ยเราแบบไปทำรายการเป็นอยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ย
ฮะ
แต่ว่าพอมีภาพที่ผมกับพี่มาร์คที่ตัดออกมามีของคุณโบ๊ทบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
สลับไปก็เห็นโอ้โหเด่นมาแต่ไกลเลย
อ่า
ก็เลยแบบว่าเข้าไปกดดูแล้วบอกโอ้โหไอ้ช่วงสุดท้ายเนี่ย
ไม่ควรมี
ผิดหวังตลอด
คือคอมเมนต์ว่าไม่ควรมีใช่ไหม
ไม่ควรมีเขาบอกให้ควรมีนะครับผมมาถึงช่วงพี่หังคงต้องให้ หมอโบ๊ทเรียกออกมา
ครับ
เสกมาไหม
ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
ช่วงนี้หนีไงหนีหัวซุกหัวซุนเลย
ช่วงนี้หนี ไม่เรียกนะเรียกไปครั้งที่แล้วนี่โอ้โหหมดเรี่ยวหมดแรงเรียกไปก็ไม่มา
เอานะเอาอีกสักหน่อย
เอาอีกสักหน่อยเลยเหรอ
ครั้งนี้เผื่อมาอีกไง
เรียกไปเดี๋ยวเข้าตัว
แก้ตัวแก้ตัวครั้งนี้
ดีดนิ้วเรียกมาเลย
สี่นิ้วนะ
ดีดนิ้วเรียกมาเลย
หังเอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหกระพือ
มา
ยังมา
แรง
ที่เดิม
อยู่
ซะด้วย
อีกแล้ว
ยังมาอยู่
ทำ
กระพือแรงซะด้วย
ไมชอบมาข้างหลังเข้าข้างหลังตลอดเลย พี่อย่างนี้เข้าข้างหลังตลอดเลย
ปกติผมจะนิ่งนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ากระด้งโดนผมผมลุกเลยนะ คือผมอาจจะแบบดูไม่ค่อยมีอะไร
นี่ใครแล้วแอบตีผมไปทีนึงนะ
<laughs> โอเคครับ
เอา
เอามามามา
มา วันนี้ พี่หังจะ ทายผลคู่ของญี่ปุ่นกับเซเนกัลอยากเห็นแบบพี่หังแบบว่าวิ่งเข้าไปแล้วจิ้มลูกโป่งแล้วลื่นแล้วเด็กกระแทกตรงเนี้ยปักเข้าไป
แต่ผมว่าถ้าเขาล้มก็มีคนลุกหลายคนนะโอ้เอ้า
เอ้ย โอ้โหนี่มันแบบเล่นแบบไม่ตั้งตัวนี่หว่า
อ้าวมาแล้วครับพี่
โอ้โหมา นี่เขาเชียร์ทีมนี้ตลอดนะ
พี่หัง
เขาเชียร์ทีมนี้ตลอด
สายบอกแล้วสายเอเชีย
เขาเชียร์ทีมนี้ตลอดนะครับ
ฮะ
อ่ะญี่ปุ่นนะครับ ก็พี่หังมองว่าจะ ฝ่าด่าน อะไรนะสิงโตอะไรนะฉายาเขาอะ
เซเนกัล
สิงโต
มองหน้าเลิกหลักเลย
ให้สิงโต
ไม่ได้เตรียมกันมามองหน้าเลิกหลัก
อ่ะจะผ่านเซเนกัลไปได้
ฮะ
คือพยายามช่วยนะเอ๊ะสิงโตแห่งเตรังกาหรือสิงโตแห่งแอตลาสแต่ว่า
สิงโตอะไร
ไม่ใช่
กังมันมามุกนี้
ทั้งคู่
ครับ
มาแบบไม่ทันตั้งตัว
ไม่เป็นไร ซามูไรบลู
โอเคโอเค
นี่ก็คือสีเสื้อ
ใช่
ครับ
ของเขาจะ ชนะเซเนกัล ไปได้แน่นอนอ่ะ
ครับ
พี่หังเลือกแล้วนะครับแล้วคุณผู้ชมทางบ้านคิดว่าเลือกใคร
อืม
นะครับผมอ่ะก็ติดตามรายการกุ๊กกูกูรูบอลของพวกเราได้ทาง YouTube Channel นะครับ mixmaya นะครับทุกวันที่ฟุตบอลเตะนะครับผม
ครับ กดไลค์กดแชร์เยอะๆ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจที่จะทำเทปต่อไป
ครับ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะพี่หังเนี่ย
ฮะ
บินจนทุกวันนี้มือไปหมดแล้วนะ
ฮะ
อ่ะก็ วันนี้ผมกังปืนโต
ครับผมมาร์คสุรเดชครับ
ผมอูเซลโบทครับ
และพี่หังปืนโต ใช้นามสกุลเดียวกันไม่ดีนะเป็นพี่หังเสี่ยงทายไปแล้วกันอย่ามาใช้นามสกุลเดียวกันเลย
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี พี่ห่างเสียงไทย ครับ
นะครับผมพี่หังเสี่ยงทายลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็ติดตามรายการกุ๊กกูกูรูบอลได้ทาง YouTube Channel นะครับ mixmaya นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ กดตรงนี้เลยครับ